สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจโภชนาการบำบัดทุกทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ อาจารย์สังคมผลชมมีเรื่องเมาเล่าเรื่องสุขภาพนะครับ วันนี้ผมได้นำสุขภาพดีๆ มาบอกเล่าพูดคุยให้กับพี่ๆน้องๆได้รับรู้รับทราบกันอย่างทั่วถึงนะครับ ใครที่มีปัญหาสุขภาพเหล่านี้อยู่ ฟังให้จบนะครับ ทุกท่านครับใครที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับ ข้อเข่าเสื่อม ปวดข้อ ข้อแดงบวม เดินเหินไม่สะดวกเดินเหินลำบากฟังทางนี้นะครับ ทุกท่านครับ ผมมีชุดแพ็กเกจดูแลข้อเข่าเสื่อมโดยตรงมาบอกเล่า นะครับ ชุดดูแลกระดูกข้อเข่าเสื่อม ประกอบไปด้วย คอลลาเจนไททูคอลลาเจน UC2 Go คอลลาเจน UC2 Go เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร UC2 อันนิเลเจอร์คอลลาเจนไททูผสม ไฮโดรไลท์คอลลาเจนไททูและวิตามินซีชนิดแคปซูล ช่วยอะไรบ้างครับ ช่วยลดอาการถูกทำลายของกระดูกอ่อนผิวข้อ นะครับ เสริมสร้างกระดูกอ่อนผิวข้อต่อ ดูแลกระดูกอ่อนข้อต่อ เคลือบกระดูกอ่อนข้อต่อนะครับ เพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงให้กับข้อต่อนะครับ ช่วยให้ข้อต่อมีความยืดหยุ่นได้ดี ทุกท่านครับ หยุดการทำลายของกระดูกและข้อต่อได้แล้วในวันนี้ โดยการรับประทาน UC2 Go UC2 Go เพียงวันละ 1 แคปซูลเท่านั้น 1 กล่องมีอยู่ 30 แคปซูล ทานได้ 1 เดือนนะครับ หลังอาหารทันที 1 แคปซูล วันละ 1 แคปซูลนะครับ แต่ท่านต้องทานคู่กับแคลเซียม ท่านต้องทานคู่กับแคลเซียม แคลเซียมคือแคลเซียมแคลดีแม็กแคลดีแม็ก600แคลดีแม็ก600 เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แคลเซียมผสมแมกนีเซียม วิตามินซี สังกะสี แมงกานีสทองแดง วิตามินอ e และวิตามิน D3 ใน 1 เม็ดประกอบไปด้วยนะครับ แล้วช่วยอะไรบ้างครับ ประโยชน์ของแคลเซียมช่วยลดเรื่องของกระดูกผุกระดูกพรุน ลดการปวดเข่าจากข้อเข่าเสื่อม ปวดหลังเนื่องจากกระดูกสันหลังเสื่อม ปวดตามข้อต่างๆ นิ้วล็อก ปวดเกร็ง เป็นตะคริวบ่อยๆนะครับ และร่างกายขาดแคลเซียม นะครับฉะนั้นวันนี้ครับ แคลดีแม็ก600 ขนาด 1 กล่องมีอยู่ 60 แคปซูล ทานวันละ 2 แคปซูล เพียงทานเช้า 1 แคปซูล เย็น 1 แคปซูล 1 กระปุกทานได้ 1 เดือน นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ คือน้ำมันโอเมก้า 3 ก็คือน้ำมันปลา น้ำมันปลา 1,000 มิลลิกรัม ใน 1 กระปุกมีอยู่ 90 แคปซูล ช่วยอะไรบ้างครับ ช่วยลดการอักเสบปวดแดงบวมของข้อต่อนะครับ ปวดเข่าข้ออักเสบ เข่าอักเสบ ข้อแห้ง ลดการปวดแดงบวมของข้ออักเสบต่างๆนะครับ ใน 1 กล่องมีอยู่ 90 แคปซูล ทานเช้า 1 แคปซูล เย็น 1 แคปซูล เท่านั้นเองนะครับ ชุดแพ็กเกจดูแลกระดูกข้อเสื่อมตรงนี้ ชุดแพ็กเกจกระดูกดูแลกระดูกข้อเข่าเสื่อมตรงนี้ 1 ชุด ราคาเพียง 2,210 บาทเท่านั้น 2,210 บาทเท่านั้น ทานได้ 1 เดือนนะครับ หรือติดต่อสอบถามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ 081-376-6437 กับผมอาจารย์สังคม ผลชมได้โดยตรง หรือ inbox add ไลน์นะครับ QR code ที่อยู่ด้านล่างนี้ ติดต่อสอบถามได้โดยตรงนะครับ โปรดช่วยกดตาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ด้วยนะครับ สุขภาพดีๆจงมีแก่ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ